ต่อไป เป็นเรื่องนักเตะวินนิ่ง PlayStation บุคคลต่อไปนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เปิดประตูแน่
เดินเข้ามาแล้วหนึ่งคน
เร็วเร็วจะเอาปลาทูไปทอดนี่ น้ำมันมันจะไหม้
ดูเลยครับ นักเตะวินนิ่ง นั่งแดกปลาทูทอดอยู่ที่บ้าน แต่พวกที่ทำนาบนหลังคนคิดว่า เรื่องมันจะไม่เกิด หนึ่งประกอบไปด้วยชูเกียรติหนูฉลุง นักเตะทีมชาติไทย สองเคนนี่ดักกริส สาม ไล่เลียงมาเรื่อยๆอยู่กับคลิป YouTube ตัวนี้ ขอให้นายชูเกียรติหนูฉลุง อัชราธานิกุล ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนแตงโมปิยพงษ์ผิวอ่อน ช่วยชี้แจงด้วยในเรื่องนี้มิฉะนั้นประชาชนคนไทย จะไม่เข้าใจในระบบของ การทำทุนทำกำไร ในเรื่องของเกมวินนิ่ง และเกม PlayStation แม้กระทั่งบักวิกรมประดิษฐ์ ประวี นามอาสาเสี่ยวพระองค์ท่านหนีไปอย่าสอใส่เกือกแล้วเผือกประวีนามอาสาลูกบักจำปานามอาสาอีเรื่องนามอาสา